ดวงโดยรวมในวัน ที่ 28 กันยายน 2568 คนที่เกิดวัน พุธ วันนี้ชาววันพุธจะได้ใช้สมองและคำพูดในการสร้างสรรค์ทุกอย่างในชีวิตโดยรวมถือว่าดวงมาฟ้าเปิดในเรื่องการงาน และมีโอกาสทางการเงินที่ดีทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆ แต่ก็ต้องแลกมากับความเหนื่อย และต้องระวังเรื่องสุขภาพที่อาจจะ drop ลงไปบ้าง ดวงการงานวันนี้ถือว่า ก้าวหน้าราบรื่น ผลงานที่ทำมาทั้งหมดจะประสบความสำเร็จสมหวังแบบเกินความคาดหมายไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานส่วนตัวยอดขายผลงาน หรือโปรเจกต์ต่างๆ จะไปได้สวยเป็นที่ยอมรับและชื่นชมจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน วันนี้ดวงงานคือ feel Hard work pays off สุดๆอะ ทำงานหนักแต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยมากๆ ถ้าต้องนำเสนองานหรือต้องใช้การเจรจาต่อรองรับรองว่า ปิดจ็อบได้สวยแน่นอน แต่ความสำเร็จนี้ไม่ได้มาฟรีๆนะต้องทุ่มเทกายแรงใจให้กับการทำงานอย่างหนัก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าแน่นอน ข้อควรระวัง แม้จะโดดเด่นแต่ก็ยังต้องระวังปัญหาที่ต้องจัดการเองล้วนๆอย่าหวังพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป เพราะอาจจะเจอเรื่องที่ทำให้อดสงสัยไม่ได้เกี่ยวกับความจริงใจของคนรอบข้างให้เชื่อมั่นในตัวเอง และใช้สติปัญญาที่มีในการแก้ไขปัญหา การเงินวันนี้อยู่ในเกณฑ์ ดี และหมุนเวียนคล่องตัว รายได้หลักจะมาจากความสามารถในการทำงานการเจรจา และการทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ซึ่งจะสามารถหารายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว ถ้าทำงานเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากจะสามารถหารายได้เป็นกอบเป็นกำ ดวงเงินคือ Job Related Income Flow นะจ๊ะ คือเงินไม่ได้มาในรูปแบบของโชคลาภฟลุกๆ แต่มาในรูปแบบของการทำงานที่มากขึ้น จึงทำให้เงินนั้นหมุนเวียนได้คล่องขึ้น ถ้าคิดจะลงทุนอะไรก็อย่าใจร้อนควรศึกษาหาข้อมูลให้แน่ใจก่อนที่จะตัดสินใจ คำแนะนำ แม้จะมีรายได้เข้ามารัวๆ แต่ดวงก็เตือนว่ารายจ่ายก็เข้ามาประชิดตัวไม่แพ้กันควรเน้น สำรองเงิน ไว้ก่อนจะดีที่สุดเพราะรายจ่ายและรายได้อาจจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่การวางแผนการเงินรัดกุมคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ไม่เครียดในช่วงปลายเดือน ความรัก คนโสด ความรักยังมีเกณฑ์เข้ามาแบบไม่หวือหวา แต่เป็นไปในรูปแบบของความรักที่จริงใจที่น่าค้นหาถ้าคนที่เข้ามามีอายุมากกว่ามากก็จะดีเลย เพราะจะช่วยให้คำปรึกษาและทำให้คุณรู้สึกมั่นคง หากยังไม่แน่ใจในใจตัวเองก็ยังไม่ต้องรีบร้อนในการตัดสินใจ คนโสดจะเจอคนที่เข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไปทำให้คุณรู้สึกอยากอดสงสัยไม่ได้ ว่าเขาคิดยังไงกับเรากันแน่ อย่าปล่อยตัวโทรมแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีเข้าไว้แล้วความรักจะมาหาเอง คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องมีการเปิดใจคุยกันให้มากขึ้น ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาที่ไม่อยากให้คนรักรู้แต่ก็อยากได้กำลังใจจากเขาการเก็บความรู้สึกหรือปัญหาไว้คนเดียวจะยิ่งทำให้เกิดช่องว่างและความไม่เข้าใจกัน ความรักคือ Communication is key เลยจ้า ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรพูดไปตรงๆเลยนะ อย่าคาดหวังว่าเขาจะเข้าใจเองระวังเรื่องคำพูดของตัวเองด้วยบางทีความเครียดอาจทำให้พูดจาไม่น่าฟังโดยไม่ตั้งใจชวนกันทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย หรือเข้าสปาด้วยกันบ้างจะช่วยให้บรรยากาศดีขึ้น สุขภาพที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือระบบทางเดินอาหารการกินอาหารไม่ตรงเวลาความเครียดจากการทำงานหนักอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อกระเพาะลำไส้ปวดท้องต้องระวังเรื่องนี้ให้มาก สุขภาพคือ Feel Beauty Prep Mode นะ ดวงกำลังเปิดให้ดูแลความสวยความงามผิวพรรณหน้าตาไปมากหน้าเข้าสปา หรือทำหัตถการเสริมความงามต่างๆ เพื่อเตรียมตัวออกงาน แต่ก็ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพภายในอย่าปล่อยตัวโทรมไม่ดูแลตัวเองรู้ตัวอีกที อาจจะป่วยหนักได้นะ คำแนะนำ ทานอาหารให้ตรงเวลาและครบ 5 หมู่เน้นอาหารที่ย่อยง่าย ถ้ามีความเครียดให้เอาไปลงกับกีฬาหรือการออกกำลังกายจะดีกว่าการดูแลผิวพรรณในวันนี้ จะส่งผลดีต่อภาพลักษณ์โดยรวม เลขมงคลประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 เลขมงคลที่เด่นสำหรับชาววันพุธในวันนี้ คือเลขที่เสริมสติปัญญาการสื่อสารและการเงินที่ดี เลขเด่น 4 ดาวพุธ การสื่อสาร ไหวพริบ 8 ดาวราหู ลาภลอยแบบไม่คาดฝัน 2 ดาวจันทร์ ความอ่อนโยน การเงิน เลขที่ควรมีในชีวิต 42 84 28 เน้น 84 และ 42 จากการผสมผสานเลขเด่น เลขที่ควรระวัง 3 ดาวอังคาร ความใจร้อน การปะทะ ใช้เลขมงคลเหล่านี้ในการเจรจาการติดต่อหรือการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับคำพูดจะช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเลยครับผม สรุปภาพรวม วันที่ 28 กันยายน 68 นี้ชาววันพุธจะได้ใช้ ความเก่ง ของตัวเองอย่างเต็มที่งานดีเงินเข้าคล่องจากการทำงาน แต่ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองและบริหารจัดการเงินให้ดี จงเชื่อมั่นในสติปัญญาของตัวเองแล้วทุกอย่างจะเข้าทางครับผม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับ คลิปดีๆได้ก่อนใคร